โรคร้าย โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง ข้อเข่าเสื่อม ทุกเรื่องของโรคร้ายเรามีคำตอบ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลานถั่งเช่า เอส วัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการสุขภาพดีกับลานถั่งเช่า เอส วัน ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับทิพย์อนิกากิจบวรนคราค่ะ
ค่ะและฝันครุสุดาวันมานะคะแน่นอนเนาะเปิดมาเจอเราแบบนี้นะคะเรื่องราวของสุขภาพคุณผู้ชมค่ะอย่าละเลยกันเลยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยนะองค์รวมในร่างกายนะคะมีแบบว่าเจ็บออดๆแอดแอดกันเยอะมากเลยใช่ไหม
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ และที่สำคัญมากกว่านั้น ในช่วงนี้ยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่หลายๆคนนั้นให้ความสำคัญกับการที่มาใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อืม
รวมถึงนะคะ คนที่คุณรักอีกต่างหากด้วยนะคะพี่ฝัน
ค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านนะคะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมลองหันดูตัวเองสิว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรบ้างนะคะ
อืม พูดแบบนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า เอส วัน ที่คุณผู้ชมเอ๊ะทำไมมี
ค่ะ
เอส วันด้วย
เออคือลานถั่งเช่าอ่ะคนก็ได้ยินคุ้นหูอยู่แล้วเพราะมีมาหลายปีแต่ทำไมถึงเป็น
อ่า ค่ะ
เอส วัน
ลานถั่งเช่า เอส วัน เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาจากผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า
พอเราเห็นจากข้อมูลนะคะจากผลตอบรับที่ลูกค้าเนี่ยให้มาแล้วหลายคนก็อาจจะเอ๊ะช่วยเรื่องนี้ไหมช่วยเรื่องนู่นไหมอะไรอย่างนี้เลยเกิดเป็น เอส วัน ขึ้นมาและตัวนี้เห็นบอกว่ามีสารสกัดจัดเต็มมากถึงแปดตัวเลยเหรอ
ตัวแรกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าค่ะ คอลลาเจน เห็ดหลินจือ กระดูกอ่อนปลาฉลาม เมล็ดองุ่นที่สกัดมาเป็นอย่างดีมีทับทิมค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
มีแคนเบอร์รี่ และยังมีลูทีนอีกด้วยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะจัดเต็มอัดแน่นมาเลยนะคะเป็นสูตรใหม่ที่ตอบโจทย์จริงๆคุณผู้ชมมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรดูแลได้หมดเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าคุณประโยชน์นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมไว้เดี๋ยวเรานะคะจะมาบอกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนว่าในแต่ละตัวนั้นเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่ไปช่วยอะไรบ้างกับร่างกายของเราแล้วก็คนที่คุณรักนะคะแต่วันนี้เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมคะเราอยากจะบอกคุณว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากคุณด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะคุณผู้ชมย้ำเลยนะคะว่าโปรโมชั่นพิเศษปกติหนึ่งขวดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้คุณผู้ชมถ้าซื้อเป็นเซตอ่ะเรามีให้เลือกสองเซตนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เซตกลางสามกระปุกค่ะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเซตใหญ่ดูแลไปเลยคุณผู้ชมดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะเราแนะนำว่าถ้าทานอาหารเสริมเนี่ยแนะนำให้ทานต่อเนื่องหกกระปุกไปเลยจ่ายเป็นแค่ สามพัน บาทเท่านั้นแต่คุณผู้ชมค่ะไม่ได้ทุกคนนะราคาเนี้ย
เพราะว่าเพียงแค่ สามสิบ สายแรกเท่านั้น และย้ำนะคะว่า หนึ่ง กระปุกของเรามี สามสิบ แคปซูล บางคนบอกว่าคุณทิพย์ขากินยังไง
ค่ะ
กินวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลต่อวันแค่นั้นพอค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ และที่สำคัญเวลาคุณผู้ชมจะกินพูดตรงๆให้เข้าใจกันง่ายๆจะกินอะไรเข้าไปคุณผู้ชมต้องดูอย.ถูกต้องชัดเจนไหมลานถั่งเช่า เอส วัน ให้คุณผู้ชมเช็คก่อนได้เลยเอาเลขจดแจ้งของเราเนี่ย search อินเทอร์เน็ตหรือว่าถ้า search ไม่เป็นให้ลูกหลาน search ให้ก็ได้หรือโทรก็ได้เขามีเบอร์โทรด่วนนะคะ เลขขึ้นตรงกับลานถั่งเช่า เอส วัน แน่นอน แล้วสารสกัดแต่ละตัวพรีเมียมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพให้ลานถั่งเช่า เอส วัน ดูแลปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วนอกจากนั้นขอเสริมนิดนึง
อืม
โรงงานของเรานะคะก็ยังได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี นั่นก็คือเป็นมาตรฐานความปลอดภัยนั่นเองค่ะ คุณสามารถโทรหาเราได้ทุกเมื่อที่คุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่าของเราค่ะ
ค่ะ สงสัยโทรได้ตลอด แต่โปรโมชั่นรีบโทร สามสิบ สายแรกเท่านั้นที่ได้โปรโมชั่นนี้นะคะ ดูแลสุขภาพคุณรีบโทรด่วนค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราอยากแนะนำถั่งเช่าสกัดผสมคอลลาเจน และยังมีส่วนผสมของเห็ดหลินจือแดง กระดูกอ่อนปลาฉลาม เมล็ดองุ่น ทับทิม แครนเบอรี่ ลูทีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราลานถั่งเช่า เอส วัน หนึ่งกระปุก บรรจุ สามสิบ แคปซูล ทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารหรือเวลาท้องว่าง เราใส่ใจในส่วนผสมสำคัญจากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพ ใหม่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลานถั่งเช่า เอส วัน ดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก
โปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้ม หนึ่ง กระปุกราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท สาม กระปุกแถม หนึ่ง กระปุกราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท หก กระปุกแถม สอง กระปุกราคา สามพัน บาทเท่านั้น สำหรับ สามสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอ อยากมีสุขภาพที่ดีโทรหาเราด่วน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลานถั่งเช่า เอส วัน ดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก และเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงต้องเลือกผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า เอส วัน ไปดูแลสุขภาพของคุณ รวมไปถึงนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่าของเราเนี่ยไปดูแลสุขภาพแล้วก็โทรซ้ำนะคะพี่ขวัญ
อืมค่ะ
ไม่ได้แบบว่าโทรปุ๊บจบแค่นั้นนะคือเขาเนี่ยมีการสั่งซ้ำตลอดระยะเวลา
อืมอืม
สี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าของไม่ดีจริงอ่ะไม่มีการซื้อซ้ำนะคะ
อืม
แล้วชอบตรงที่ว่า สี่ ปีนี้คุณผู้ชมเราไม่ได้ทิ้งลูกค้า อย่างที่ทิพย์บอกก็คือว่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าสามารถโทรถามได้แล้วลานถั่งเช่า
ค่ะ
เอส วัน เกิดจากที่คุณลูกค้าต้องการ คุณลูกค้าบอกอยากได้ผิวอ่ะอยากได้กระดูกอ่ะอยากได้เรื่องดวงตาอะไรอย่างเงี้ยลานถั่งเช่าเลยจัดให้เป็นสูตร
อืม
เอส วัน นะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าโอ้โหสูตรเนี้ยแปดตัวเลยเนาะ
แปดตัวค่ะ และ แปด ตัวที่บอกไปในช่วงเบรกแรกนะคะคุณผู้ชมเป็นสารสกัดที่มันมีตัวที่ได้มายากมาก
อื
แล้วก็โอ้โหรู้ไหมว่าเราใช้เวลาในการทำและคิดค้นสูตรใหม่เนี่ยเป็นปีเลยนะคะ
ม ค่ะ อ๋อ
ทางบริษัทเราคิดค้นมาเป็นปีค่ะคุณผู้ชม แล้วมีการทดลองทดลองแล้วทดลองอีก จนเราแบบโอเค เราได้ผลแล้ว
ค่ะ
พอเราได้ผลปุ๊บเราจึงได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า เอส วัน เนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมคะมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันนะคะ ใครอยากได้นะคะ หนึ่ง ขวดแบบนี้นะคะ สามสิบแคปซูลกับลานถั่งเช่า
ค่ะ
เอส วัน ของเรา วันนี้ หนึ่ง กระปุกนะคะ ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ คุณผู้ชมจัดเซตให้แล้ว สาม กระปุกค่ะ จ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
หรือจัดเซต หก กระปุก อยากให้คุณดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ ทานอาหารเสริมอยากให้ทานอย่างต่อเนื่อง หก กระปุกราคาเพียง สามพัน บาท แต่ ต้องจำกัดสายให้นิดนึงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะให้คุณเพียงแค่ สามสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะคุณผู้